ตอนนี้นะคะนุชพาทุกท่านมาอยู่ที่บูธ SUZUKI ค่ะ ซึ่งบูธ SUZUKI นะคะก็ถือว่ามีรถหลากหลายรุ่นนะคะ มาให้ท่านผู้ชมนะคะ ที่เป็นสาวกของ SUZUKI นะคะ มาเลือกชมและก็เรียกช้อปปิ้งกันได้ค่ะ ส่วนด้านข้างนู้นนะคะก็คือเจ้า XL7 ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่เลยนะคะ ระบบขับเคลื่อนไฮบริดค่ะ ตัวนี้เขาเปิดราคาวันนี้เลยนะคะ ก็คือ 799,000 บาทค่ะ ซึ่งตัวที่เป็นเครื่องยนต์ปกตินะคะ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่เช่นกันค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเจ้า Ertiga ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเจ้า Ertiga นะคะ ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดเช่นกันไฮบริดของ SUZUKI เขาจะเป็น Mild Hybrid นะคะ ก็คือตัวเป็น Hybrid Smart ตัวนี้นะคะ จะไปช่วยเรื่องพละกำลังนะคะ ไปมอเตอร์เนี่ยไปช่วยเพิ่มพละกำลังของเครื่องยนต์นะคะ จะไม่เป็น Full Hybrid เหมือนกับรถยนต์ค่ายอื่นๆนะคะ แต่ถือว่าเขาก็จะมาช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็การขับเคลื่อนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูคันอื่นๆของทาง SUZUKI กันค่ะ ซึ่งอีกคันหนึ่งนะคะก็คือเจ้า SUZUKI Ciaz นะคะ เรียกว่าเรียกเสียงเฮฮาฮือฮาเลยนะคะ กับเมื่อต้นเดือนที่เขามีการประกาศลดราคานะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นของเขานะคะอยู่ที่ 378,000 ค่ะ แล้วก็ถึง 528,000 นะคะ แต่แอบบอกก่อนเลยนะว่า ราคาเริ่มต้นที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยหมดอย่างไวเลยค่ะ แล้วก็เขาจะเหลือแค่บางรุ่นแล้วนะคะสำหรับบางโชว์รูมเท่านั้นนะคะ ใครสนใจเนี่ยรีบไปเลยค่ะ จับจองไปดูนะคะ SUZUKI Ciaz นะคะที่ใกล้บ้านของท่านหรือว่าถ้าอยากทดลองขับเนี่ยก็แจ้งทาง สำนักงานโชว์รูมหรือว่ามาลองขับที่นี่ก็ได้ค่ะ และแน่นอนค่ะอีกหนึ่งคันนะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบูธ SUZUKI ทุกๆ ปีนะคะ ไม่ว่าจะงานโชว์รถไหนนะคะ ก็คือเราจะรอคอยค่ะว่าปีนี้นะคะ SUZUKI จะเอาแครี่ค่ะ แต่งเป็นรถอะไรและด้านหลังของเรานี่เองค่ะ ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นรถนะคะเกี่ยวกับการทำเล็บค่ะ ก็คือเขายังมีกิจกรรมนะคะดีๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าถ่ายรูปคู่กับตัวเจ้าแครี่นะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะแล้วโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ ก็ลุ้นรับนะคะ ส่วนลดการทำเล็บนะคะ 100 บาทได้เลยค่ะ และมาที่ค่าย SUZUKI นะคะ ขาดคันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้า SUZUKI Swift ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ SUZUKI Swift เนี่ยค่ะจำหน่ายมาก็ประมาณ 12 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นรถที่เป็นเรือธงของเขาอยู่นะคะ ด้วยความที่รูปลักษณ์ของเขาค่ะ เป็น city car นะคะ ขนาดที่กระทัดรัดค่ะ แล้วก็สามารถตกแต่งนะคะ เป็นในแนวแบบต่างๆ และตัวนี้เห็นไหมคะว่าแค่เขาทำสีนิดเดียวนะคะ ก็ทำให้ความน่ารักของเจ้า SUZUKI Swift เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ และอีกคันนึงนะคะที่น่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะกับเจ้า Swift นะคะก็คือเจ้า Celerio นี่เองค่ะ ซึ่งเป็นรถนะคะ city car ขนาด 4 ที่นั่งค่ะ เรียกว่ารถคันนี้นะค่ะว่าปกตินะทาง SUZUKI เขาทำมาจำหน่ายเขาคิดว่าคนที่ใช้นะจะต้องเป็นพวกวัยรุ่นใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาคือขวัญใจค่ะ พ่อบ้านแม่บ้านเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ผู้ที่มีอายุแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะซื้อไปนะคะ เพื่อที่จะไปตลาดหรือว่าไปรับส่งลูกหลานเขานั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเจ้าจิมนี่ค่ะ เขาเพิ่งส่งมอบนะคะ รถล่าสุดไปไม่นานนี้เองค่ะ ซึ่งการที่จะได้เป็นเจ้าของเจ้าจิมนี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ SUZUKI ค่ะเขาเปิดให้จองสิทธิ์การซื้อของเจ้าจิมนี่แล้วนะคะ รอบนี้นะคะเขาให้มาถึง 99 สิทธิ์ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถยนต์จิมนี่นะคะ แล้วก็รอมาหลาย ๆ รุ่นเลยนะคะ รอบนี้ค่ะรีบไปลงทะเบียนกันเลยค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะของบูธ SUZUKI วันนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังผู้บริหารเลยค่ะ
สำหรับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 นี้นะครับ เราถ่ายทอดไอเดียผ่านทางคอนเซปต์ที่ว่า The Journey Toward the Future เพื่อแสดงวิสัยทัศน์ของ SUZUKI ที่ไม่เป็นเพียงแต่ผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการอันหลากหลายของคนไทยมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แต่เรายังได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมุ่งมั่นสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ SUZUKI ที่เรามีเป้าหมายที่จะพัฒนารถยนต์ที่มุ่งเน้นการรักษาระดับความเป็นกลางทางคาร์บอน ไฮไลท์สำคัญของงานนี้คือ เราได้มีการนำคอนเซปต์โมเดลมาจัดแสดงภายในงานเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยนำ SUZUKI EWX Concept Model ซึ่งเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า ที่แสดงถึงแนวทางการพัฒนารถซิตี้คาร์แห่งอนาคต ที่ถูกออกแบบให้เป็นเหมือนคู่หูร่วมทาง ให้ความรู้สึกที่เป็นมิตรกับผู้ใช้งานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมกับการเปิดตัวรถยนต์ New Suzuki XL7 Hybrid Multi Dynamic Crossover อย่างเป็นทางการ โดยจะมาสร้างสีสันในตลาดรถยนต์กลุ่ม SUV ในราคาที่คุ้มค่าสามารถจับต้องได้ รวมถึงค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง แต่ลุยได้ไกลกว่าเดิม ด้วยขุมพลังของเครื่องยนต์ไฮบริดและนอกจากนี้เรายังได้นำรถยนต์ SUZUKI Jimny กลับมาสร้างปรากฏการณ์ Jimny Fever อีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้เราได้เปิดให้ผู้สนใจได้ลงทะเบียนลุ้นสิทธิ์รับซื้อ SUZUKI Jimny ได้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม ถึงวันที่ 7 เมษายน 2567 หลังจากนั้นเราจะทำการจับฉลากและประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ซื้อรถยนต์ SUZUKI Jimny จำนวนจำกัดเพียง 99 คัน ในวันที่ 9 เมษายน 2567 ผ่านช่องทาง www.suzuki.co.th ครับ และนอกจากนี้ยังมีไฮไลท์นั่นคือรถยนต์ SUZUKI Carry ซึ่งในครั้งนี้เราได้จับมือกับร้าน The Nail Bakery ที่จะนำรถยนต์ Carry มาเนรมิตให้เป็นร้านทำเล็บเคลื่อนที่ที่สามารถต่อยอดธุรกิจ หรือเป็นไอเดียธุรกิจให้กับคนที่อยากมีอาชีพเสริม ภายในงานนอกเหนือจากโปรโมชั่นราคาพิเศษในช่วงแนะนำรถยนต์ New Suzuki XL7 Hybrid แล้ว เรายังมีแคมเปญสำหรับรถยนต์รุ่นอื่นๆ เช่นแคมเปญ Suzuki Super Platinum Deal ขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนนานสูงสุดถึง 99 เดือน โดยท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บูธรถยนต์ SUZUKI และระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 มีนาคมนี้ ขอเชิญลูกค้าเข้าร่วมกิจกรรม และทดลองขับรถยนต์ New Suzuki XL7 Hybrid ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ SUZUKI ทั่วประเทศครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังข้อเสนอดีๆ จากผู้บริหาร SUZUKI แล้วนะคะ อยากเป็นเจ้าของ SUZUKI ไหมคะ บอกแล้วค่ะว่าเขามีรถนะคะ ซึ่งเป็น city car นะคะ ต้องหลากหลายรุ่นเลยค่ะ แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลเลยนะคะ และด้านหลังนี้นะคะ เขายังนำนะคะรถ concept car ค่ะ จากญี่ปุ่นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถ concept car ที่เป็นไฟฟ้า 100%ค่ะ เจ้า EWX นี่เองค่ะ ก็คือไม่ทิ้งความเป็น SUZUKI นะคะ เพราะว่าเขาเน้นรถที่มีความน่ารักกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ทรงบล็อกบล็อกอย่างนี้นะคะ เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นที่ชื่นชอบนะคะ ของคนไทยเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะถ้าใครดูคลิปของเราแล้วสนใจรถ SUZUKI นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆที่พี่วันลบนะคะ เขาได้บอกไปแล้วนะ ก็เชิญมาที่งาน Motor Show นะคะ งานจัดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ 17 มีนาถึงวันที่ 7 เมษาค่ะ ที่เมืองทองธานี Challenger 1-3 นะคะ ใครพลาดโอกาสนะคะต้องไปที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านได้ค่ะ แต่ว่านุชอยากให้มาที่งานนี้ค่ะ จะได้โปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ราคาพิเศษด้วยค่ะ